วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอ่านเค้าไพ่บาคาร่านะครับ แล้วก็สอนการเลือกห้องบาคาร่าด้วยนะครับ ว่าเลือกห้องบาคาร่ายังไงเนี่ยให้เราเล่นง่ายนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปเล่น สิบ ตา ยี่สิบ ตานะครับ ผมจะสอนเล่นแค่ประมาณ สาม ตา สี่ ตา ห้า ตาพอนะครับ อ่ะมาดูการเลือกห้องบาคาร่ากันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เว็บเซ็กซี่บาคาร่านะครับ อย่างห้องหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันอ่านเขา อ่ามันดูเค้าไพ่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าทำไมถึงดูยากนะครับสำหรับห้องหนึ่ง ไปดูห้องที่สองกันก่อนนะครับ ห้องที่สองเนี่ยมันจะออกมาเป็น pattern คล้ายๆกันนะครับ สังเกตดีๆจะออกมาเป็น สองตัดสองนะครับ แล้วก็เค้าไพ่ปิงปองนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเป็นเค้าไพ่บาคาร่าหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็คือจะเป็นในรูปแบบของสามเหลี่ยมก็คือมาหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับ อ่ะแล้วถ้าเราดูดีๆอีกนะครับ ตอนนี้เนี่ย บาคาร่าห้องที่สองเนี่ยมันออกมาเป็นแดงสามน้ำเงินสองเนี่ยตัวต่อไปเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมาเป็นแดงนะครับ คือถ้าเราเลือกห้องบาคาร่าแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายนะ อ่ะไปดูห้องอีกห้องนึงดีกว่าอ่ะโอเคนะครับ ห้องสาม คือห้องสามเนี่ย ถ้าดูจากกราฟบาคาร่าแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นสี่ตัดหนึ่งนะครับ เห็นไหม มันจะออกมาเป็นน้ำเงินสี่แดงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ มันจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ คือเราไม่ต้องไปกังวลกับกราฟมันว่ามันจะออกอะไรนะครับ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะออกแต่สี่ตัดหนึ่ง สี่ตัดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี เค้าไพ่ปิงปองออกมาด้วยครับ อันนี้ก็คือเป็น แนวทางในการสังเกตการเล่นบาคาร่าต่างๆนานานะครับ อ่ะมาดูกันที่ห้องสี่เนี่ยห้องสี่ผมคิดว่าค่อนข้างจะยากนะครับ ค่อนข้างจะยากนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับ มันสลับไปสลับมาคืออย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่ควรที่จะเข้าไปเล่นนะครับ อ่า ห้องนี้นะครับเป็นห้องห้าโอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องห้ากันนะครับ ห้องนี้นะ ใครที่แบบเล่นบาคาร่าแล้วแพ้บ่อยๆหรือว่า ไม่ค่อยมีโอกาส ได้ชนะนะครับ ลองเอาเทคนิคการเลือกห้องบาคาร่าไปเล่นดูนะครับ แต่อย่าเล่นเยอะเล่นแค่สองไม้สามไม้ก็พอนะครับ เนี่ยถ้าห้องห้าอย่างเงี้ยคุณจะเห็นกราฟบาคาร่านะครับ มันจะออกมาเป็นสี่ตัดสี่ตัดสี่นะครับ แล้วก็เป็นเค้าไพ่มังกรนะครับ เห็นไหมแล้วมันก็จะมีเค้าไพ่มังกรโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วช่วงหลังเนี่ยมันออกมาเป็นน้ำเงินสองแล้วก็ตัดด้วยแดงอีกสองนะครับ อันนี้ก็อาจจะคาดเดาได้ว่าอาจจะเป็นในเค้าไพ่ของสองตัดสองนะครับ คืออย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเล่นบาคาร่าง่ายมากขึ้นนะ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้สูตรบาคาร่าเลยนะครับ อ่ะอย่างอันนี้นะครับห้องหกนะห้องหก ตัวสุดท้ายออกมาเป็นแดงใช่ไหมครับ เราก็คาดคะเนได้เลยนะครับว่าเอ้ยตัวต่อไปเนี่ยโอกาสที่จะมาเป็นแดงเนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย คุณเห็นไหมก่อนหน้านี้มันมามันมาเป็นแดงสองน้ำเงินหนึ่งและอีกหนึ่งกรณีนะครับมันจะออกมา เป็นในรูปแบบของเขาไพ่ปิงปองด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจะเห็นนะครับว่าบาคาร่าห้องหกเนี่ยมันมีในรูปแบบของเขาไพ่ปิงปองโผล่มาสามตัวนะครับ อันนี้คุณก็สามารถคาดการณ์ได้แล้วนะครับว่าเอ้ยตัวต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับ ถ้า ใครอ่านเขาไพ่บาคาร่าตรงนี้เป็นแล้วคุณก็ใช้เทคนิคเขาเรียกว่าเทคนิคสามเกลอที่ผมได้สอนสอนออกไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคนะฮะ อ่ะมาดูจาก เซ็กซี่บาคาร่าห้องที่เจ็ดนะ อ่ะดูตรงนี้นะครับมันมาเป็นน้ำเงินสองตัดด้วยแดงหนึ่งแล้วก็มาเป็นน้ำเงินสองตัดด้วยแดงอีกหนึ่งเห็นไหมครับคุณจะเห็นว่าเขาไพ่บาคาร่าเนี่ยมันจะมาในรูปแบบคล้ายๆกันนะครับซึ่งแตกต่างจากเซ็กซี่บาคาร่าห้องหนึ่งมากนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่ะไปดูห้องแปดเลยครับห้องแปดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะออกมาเป็นเขาไพ่สองตัดสองเยอะมากถ้าคุณดูดีๆนะ มันจะมาสองตัดสองบ่อยมากนะครับคือเราสามารถดักทางบาคาร่าได้เลยนะครับว่า ไอห้องห้องแปดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะออกเป็นเขาไพ่สองตัดสองบ่อยที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางในการสังเกตบาคาร่าเท่านั้นนะครับคือไม่ใช่เทคนิคที่ผมแบบ สอนไปแล้วแล้วมันจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางในการสังเกตบาคาร่าเฉยๆนะครับแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าตาต่อไปเนี่ยมันจะออกน้ำเงินหรือมันจะออกแดงนะครับให้คุณไปดูคลิปย้อนหลังก็คือเป็นการใช้เทคนิคสามเกลอนะครับหรือการอ่านสามเขาไพ่นั่นเองนะครับอย่างห้องนี้เนี่ย ถามว่าห้องเก้าเนี่ยมันเล่นง่ายหรือเล่นยากนะครับถ้าถามว่าห้องเก้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่า ถ้าเจอเขาไพ่ปิงปองเนี่ยผมเอ้ยเจอเขาไพ่มังกรเนี่ยผมขอบอกไว้เลยนะครับว่า เราไม่ควรไปตัดมันนะครับให้เราเล่นตามมันอย่างเดียวนะครับและไม่ควร แทงทบนะครับหลายคนชอบไปแทงทบมากนะฮะ อ่ะไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าตัวอย่างนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะ ทุกห้องนะครับบาคาร่าทุกห้องจะมี เขาไพ่มังกรโผล่มาเห็นไหมครับ มันจะมาเป็นช่วงๆนะฮะจะมาเป็นช่วงๆเนี่ยคุณก็สามารถสังเกตได้แล้วนะครับว่าช่วงเนี้ยเอ้ยเขาไพ่มังกรมันเริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะมันจะออกมาแบบถี่ๆเลยนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆนะ เนี่ย ถ้าช่วงไหนปิงปองมันก็จะเริ่มมาเป็นปิงปองทันทีนะครับ อ่าเนี่ยอย่างสมมุติสมมุตินะครับ เซ็กซี่บาคาร่าห้องที่สามอ่ะดูห้องที่สามนะ อ่ะดูห้องที่สามแล้วก็ดูห้องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ห้องที่หกนะห้องที่หก อ่ะคุณสังเกตดีๆนะครับบาคาร่าสามห้องนี้นะ มันจะออกมา ช่วงสุดท้ายนะครับจะออกมาเป็น เขาไพ่สามแล้วก็ตัดดูแล้วก็ตัดนะครับอ่ะมาสามแล้วก็ตัดนะ อ่ะอย่างห้องเจ็ดนะครับ กราฟบาคาร่าเนี่ยมันมาสามแล้วก็ตัดอีกสามนะครับ คือห้องอื่นๆเนี่ยเนี่ยอย่างห้องห้องหนึ่งนะครับห้องหนึ่งเนี่ยมันโผล่มาแล้วสองตัวคุณก็สามารถเข้าไปดักกราฟบาคาร่าได้เลยนะครับก็คาดว่ามันน่าจะมาแดงนะครับส่วนอีกห้องหนึ่งก็คือกราฟบาคาร่าของห้องที่เก้าห้องที่เก้าเนี่ยมันมาแล้วน้ำเงินสอง คุณก็อาจจะคาดคะเนก็ได้นะครับว่าตัวต่อไปเนี่ยมันอาจจะมาเป็นน้ำเงินนะครับ คือเขาไพ่บาคาร่าเนี่ย ในช่วงแต่ละช่วงนะมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะคือมันจะมาคล้ายๆกันมังกรก็มังกรนะครับปิงปองก็ปิงปองเห็นไหมเนี่ยอ่ะช่วงในท้ายเนี่ยมันเริ่มจะมาปิงปองเห็นไหมครับห้องหนึ่งเนี่ยเนี่ยห้องสองก็เริ่มมาเป็นปิงปองนะครับห้องสามก็เริ่มมาเป็นปิงปองแล้ว นะครับ เนี่ยอ่ะอย่างห้องห้าเนี่ยห้องห้าก็เริ่มเป็นปิงปองแล้ว เนี่ยห้องเก้านะครับเริ่มมาเป็นปิงปองแล้วมันทำให้เรา เล่นง่ายขึ้นถ้าเราแทงบาคาร่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วคุณอ่านกราฟบาคาร่าเป็นอยู่แล้วคือถ้าคุณดูทฤษฎีนี้แล้วคุณก็เอาไปเสริมกับเทคนิคการอ่านเขาไพ่เนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับในความคิดของผมนะอ่ะไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับขอแบบไวๆเลยนะ ตัวอย่างนี้เห็นชัดมากนะครับอ่ะดูของห้องห้าก่อนเลยนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่า ถ้าคุณดูกราฟบาคาร่าไปแล้วเนี่ยคุณจะดูเป็นเลยนะครับว่าเอ้ยห้องห้าตอนนี้มันเป็นเขาไพ่บาคาร่าหนึ่ง สอง สามเห็นไหมแล้วก็ตัดด้วยอีกหนึ่ง สอง สามคือมันมาคล้ายกันมากมาเหมือนกันมากมันทำให้เราเล่นบาคาร่าแล้วดักทางง่ายขึ้นนะครับอ่ะดูอย่างห้องนี้นะ มันมาหนึ่งตัดสามแล้วก็มาหนึ่งตัดสามอีกแล้วก็มาหนึ่งตัดสามอีกเห็นไหมครับ คือถ้าเรา ดูแล้วมันรู้สึกว่าเขาไพ่มันคล้ายๆกันเนี่ยให้คุณแทงตามทันทีเลยนะครับ อ่ะดูอย่างห้องนี้นะ อันนี้มันเป็นเขาไพ่หนึ่ง สอง สามในรูปแบบเขาไพ่ซ้อนนะครับก็คือแดงหนึ่งน้ำเงินสองแล้วก็ตัดด้วยน้ำอ่าตัดด้วยแดงอีกสามเห็นไหมมันจะเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม แล้วคุณก็ดูย้อนหลังนะครับเห็นปะมันมาสาม สอง หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยคือถ้าเราดูเขาไพ่บาคาร่าเป็นมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ ก็เห็นไหมเห็นไหมดูห้องเซ็กซี่บาคาร่าห้องที่แปดนะ อ่ะเซ็กซี่บาคาร่าห้องที่แปดเนี่ยมันจะมาเป็นน้ำเงินสี่ตัดด้วยแดงสอง แล้วมันก็เหมือนกับตรงนี้อีกนะครับซึ่งมาเป็นน้ำเงินสี่ตัดด้วยแดงอีกสองนะครับ อ่ะดูของบาคาร่าห้องที่เจ็ดนะเห็นไหมน้ำเงินสองตัดด้วยแดงหนึ่ง น้ำเงินสองตัดด้วยแดงอีกหนึ่งน้ำเงินสองก็ตัดด้วยแดงอีกหนึ่งเช่นกันคือเขาไพ่บาคาร่าเนี่ย มันจะออกมาเป็นช่วงๆใช่ไหมครับบางช่วงนี่ก็ผันผวนมากจับทางไม่ถูกดักทางไม่ถูกนะครับให้คุณดูกราฟบาคาร่าก่อนแล้วคุณค่อยเล่นนะครับถ้าคุณเจอกราฟบาคาร่าแบบนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเล่นได้เลย สองสาม ตายังไงก็ได้นะครับคือเล่นแล้วอย่าโลภแค่นั้นเองนะครับได้ สองสาม ตาแล้วคุณก็ออกนะฮะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางในการ อ่านกราฟบาคาร่าอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่รู้วิธีแนวทางการอ่านกราฟบาคาร่าในขั้นพื้นฐานเนี่ยคุณก็สามารถเข้ามาศึกษาได้จากในคลิปของผมนะครับรวมถึงการสอนเทคนิคการอ่านกราฟบาคาร่าอย่างละเอียดอันนี้ผมก็สอนไปด้วยเช่นกันอยู่ในคลิปต่างๆนะสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยกราฟบาคาร่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีเด่นๆเลยที่มันออกบ่อยๆก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็พวกกราฟปิงปองมังกรเนี่ยมันมาน้ำเงินสี่เนี่ย เนี่ยน้ำเงินสี่น้ำเงินสี่นะครับซึ่ง มันจะเป็นไปได้ยากนะครับที่มันจะออกมาเป็นมังกรน้ำเงินยาวสิบตัวอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามีไหมมีนะครับ ถ้าสมมุตินะครับสมมุติ น้ำเงินตัวเนี้ยเซ็กซี่บาคาร่าห้องที่แปดนะครับน้ำเงินมันมาอีกหนึ่งตัวนะตรงนี้นะ มันก็เป็นไปได้นะครับที่มันจะเป็นมังกรยาวก็ให้เราเล่นตามไปห้ามทบห้ามตัดนะครับ ทฤษฎีถ้าเราเจอเขาไพ่บาคาร่าที่มันเป็นในรูปแบบของมังกรคือห้ามทบห้ามตัด แล้วก็ทฤษฎีในรูปแบบของเขาไพ่ปิงปองก็เหมือนกันนะครับถ้าเจอเขาไพ่ปิงปองเนี่ยห้ามทบห้ามตัดเพราะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่ากราฟบาคาร่ามันจะตัดตอนไหนนะครับมันจะเปลี่ยนตอนไหนให้เราเล่นตามสมมุติว่าตัวสุดท้ายมาน้ำเงินตาต่อไปก็แทงแดงปกตินะครับ ลงเดิมพันเท่าไหนให้เล่นเท่านั้นนะครับห้ามทบห้ามตัด อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมาคล้ายๆกันนะครับถ้าเราดูสกอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยว่ามันมีอะไรเราก็แค่จำเฉยๆว่า มันมีอะไรบ้างที่มันออกไปแล้วแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูนะครับซึ่ง ถ้าเราไปดูแล้วเขาไพ่เนี่ย มัน มันไม่คล้ายกับที่ที่มีเลยก็คือมันมันไม่ตรงกับที่มีนะครับคือเราอย่าไปเล่นบาคาร่าห้องนั้นดีกว่าให้เราย้ายห้องยอมเสียเวลาเลือกห้องบาคาร่าใหม่ดีกว่านะครับผมคิดว่ามัน มันน่าจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ยอมเสียเวลานิดนึงสำหรับการเลือกห้องบาคาร่าไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณอยากเล่นห้องไหนคุณเข้าไปเล่นแล้วคุณคิดว่ามันจะออกสีแดงแน่นอนออกสีน้ำเงินแน่นอนผมคิดว่ามัน มันเป็นการวิเคราะห์เกมบาคาร่าแบบผิดๆนะครับ อ่ะ ในเบื้องต้นนะครับผมก็สอนวิธีการเลือกห้องบาคาร่าแบบเล่นง่ายๆกันไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยเลือกห้องไปแล้วแต่อยากรู้วิธีการ อ่านกราฟบาคาร่าว่าสีต่อไปหรือว่าตาต่อไปที่มันจะออกเนี่ย โอกาสที่มันจะออกเป็นน้ำเงินหรือเป็นแดงมากกว่ากันนะครับให้ไปดูในคลิปเก่าๆนะครับ ของเทคนิคสามเกลอนะครับคลิปเก่าๆเนี่ยผมก็จะสอนแต่เทคนิคสามเกลอนะครับว่ามันดูยังไงนะครับซึ่งมันก็ช่วยได้นะครับในระดับหนึ่งแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าของผมเนี่ยมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ